สวัสดีสวีดัตยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอลเวง ฮิฮิว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คอมเมนต์ตอนนี้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราทำการสุ่มเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ไม่ได้โดนอ่านไม่ต้องน้อยใจนะคะ คอมเมนต์แรก มินตารีซาราหกแปดสี่สอง ชอบจังหวะการเข้าโฆษณามากค่ะ และในครัววุ่นวายเวอร์เวอร์อุ๊ยขอบคุณนะคะ จ้างได้นะคะ <laughs> จะตุรพัฒน์พองพิชยา โอ้โห ชื่อแต่ละคนยาวๆ ทางนู้น ทางนี้ ทางนู้น ทางนั้น ต่อไปคงทางที่หอพักเจ๊เจ๊งแล้วล่ะครับ เฮ้ย เห็นอะไรในมือวะ เจ๊บีสวยน่ารักเวอร์รักเด็ก ฮ่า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  ขอบคุณนะคะ ของสสิธรพันสวัสดิ์ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์สุดท้าย ยำไม่ยำ ยำไม่แฮมชีส ด่วน ผู้จัดการในหอพัก โปรดจ้างตำรวจมาค้นตัวผู้เช่าที่ขโมยอีกแล้ว รอบนี้ค้นทั้งห้องทั้งตัวเลยนะคะ คำพูดไม่สำคัญเท่าการกระทำค่ะ True อืม แบบนี้ฉันต้องจ้างผู้จัดการหอพักแล้วล่ะ ตื่นค่ะทุกคน เอ๊ะ ไปไหนกันน่ะ ไอ้ไว้หายไป นายแม็ก ก็หายไป นายมัง ไม่อยู่ หญิงโฟส ไปทำคุกกี้ หอพักช่างเงียบเหงาจริงๆ ไม่มีใครอยู่สักคน แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อไม่อยู่ ฉันจะเผาหญ้าให้นะนายแม็ก
อ้า
โอ้ พื้นไม้น่าจะลามดีนะ
อะไรคะเนี่ย
อ้าคอลเลกชันของฉัน
ทุกคนรวมตัวทางนี้ค่ะ
คือมาซ่อมพื้นให้ก่อนได้ไหมมาซ่อมพื้นให้ก่อนเลยเห็นนะจุดไฟอะ
ถ่ายรูปตอนวีน
เออ
ว้ายพื้นเป็นรูค่ะ
ซ่อมเลยซ่อมด่วนเลยครับเจ้าของหอพัก
ฉันบอกแล้วว่าไง
ว่า
หืม
เดี๋ยวตัวเนี้ย
มาต้องตรงเวลาเสมอ
ผมก็อยู่ตลอดไม่เห็นเองอ่ะ
ที่อื่นไม่เคยมีตัวใหญ่ให้อะ
โอ้โห
เดิน เฮ้ย
ไม่ดีเลย
เอวลอยทุกตัว
โอ้โฮ
เจ้าของหอพัก
ตัวที่ให้มาไม่เคยจะมีตัวดีๆสักตัว โอ้โห
เอ๊ะทำไม
ชุดบ้าอะไรของนายอะน่าเกลียด
ห้องใช่ไหมเนี่ยไปแล้ว พูดเจ้าของห้องที่ให้มารอบที่แล้วนี่แหละ
คุณไวท์ คุณไวท์ดูนี่สิคะ
กางเกงมันก็มีของเก่าไม่ใช่เหรอไปตัดขาดเองหรือเปล่า
มันใช้นานแล้วอ่ะ มันก็ย้วยเนี่ย ดูข้างหลังสิ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็อยู่กับหอพักอลเวง ทางนู้น
ทางนู้น
มองตามดิ
ทางนู้น
ฮะ
อะ
อ่ะ
ทางนี้
ทางนี้
ทางนั้น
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 ปึ๊บ
ทางนั้น
ทางนั้น
อันนั้น
วับ
ทางนี้
ทางโน้น
ทางนี้
วุบ
โอเค จะได้ตัดง่ายๆหน่อย ตัดยากเหลือเกิน สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับหอพักอลเวงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีเกมให้ทุกคนเล่นเหมือนเดิมค่ะ ดีใจกันได้แล้ววู้ฮู้
เย
เออ
้
เออเออ
และวันนี้ ฉันจะเป็นผู้จัดการหอพัก ใครมันขโมยของฉันไปในครั้งที่แล้ว
ไม่มี
จะต้องโดนกำจัดภายในเกมนี้อย่างแน่นอน
เอามือมาดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะฮาจิบะฮาจิสุรันเร
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ภาษาอะไร
เฮ้ย น
อุ๊ย เขาบอ
อ้าว
ฮะอ้าว
กว่าห้ามไป ไปได้ยังไง
อ้าว
อ้าว แล้ว
อ้าว
ฉัน
ออกยังไง
มันโดด
บอกว่าห้ามออก ห้ามออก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 
มันโดดข้ามได้อ่ะมันโดดข้ามได้ พาออกไปหน่อย
เออดีนะเราไม่ซนนะ
เราสู้ไหมเราสู้ไหม เราสู้ไหม
เออเราลองไหม
นี่
ไส้จะแตก
อย่าอย่า
โอ้ย อย่า
โอ้ยโอ้ยอ้อ
<laughs>
<laughs>
ยืนเรียงหน้ากระดาน
เกมวันนี้คืออะไรเนี่ย
ขอเสียงเฮ่ด้วย
เฮ
เฮ
เอ
้
เฮ
ฮะ
ตามระเบียบพัก
เอ
เอ
เฮพัก
๊
ก่อนนั้นน่ะ
พักละ
คนละพัก
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าพักแบบนี้อะดิ
อืม
เกมที่จะพูดในวันนี้
เออ
คือการห้ามพูดซ้ำ ใครพูดซ้ำ โดน ยิง และใครที่โดนยิง
ซ้ำ
เยอะที่สุด
ซ้
คนนั้น
ซ้ำ
โดนยิง โดนยิงแล้วตุยอ่ะ เยอะที่สุดคนนั้นไม่ได้คะแนน
ำโยนยิง
เอางี้ๆ
พูดซ้ำหมายถึง พูดซ้ำหมายถึงว่าตอบคำถามซ้ำคนอื่นอ่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
คือ คือแบบชนะแล้วได้อะไรดีกว่า เอามาดูก่อนได้ไหม
เออชนะแล้วได้อะไร
นั่นเลยสิ
อืม เออ
ขอเสื้อใหม่ได้ไหมผมขอเสื้อใหม่ได้ปะ
นี่ ฉันบอกนายว่าจะสู้วันนี้นี่ ใช้อันนี้
อ๋อมันเราไม่มีเลย
นายไปมือเปล่าได้ยังไงแล้ว
โอ้ยขอขอขอได้ไหม
ของรางวัล
เอ้า
สำหรับผู้ที่แพ้ จะได้รับไม้กวาด
อ้าว
ฉันจะเอาไม้กวาดไปกวาดของหนึ่งชิ้น
อุ๊ย
โอ
ออก
้
เฮ้ย ดู
ยโหดร้ายมากกว่าจะได้มาแต่ละชิ้น
ฮะ
เฮ้ยแต่ห้องฉันมีให้
สำหรับผู้ที่ชนะ
ว่าหนึ่งชิ้นเลยเหรอ
กวาดเพียบเลยนะ
เชื่อดิเขาไม่กวาดของขยะหรอกเขากวาดของดีแน่นอนอะ
เลือกได้เลย
ไฟในอาจจะไม่เหลือก็ได้นะ
เออ
มีดเฮ้ยกระจกเฮ้ย
เอาเตียงไปดีกว่านะ
น่าสนใจ
อะไรบ้างครับอันเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะเหมือนตู้เย็นเลยหรือหรือหรือมันคืออะไรอ่ะ
มีดมีด มีด
มันคือตู้เย็น
มีดเอามาทำไม โอ้
แต่เขาวางหันหลังให้เราเนี่ยนะ
โอ้ตู้เย็นแบบใหม่
ตู้เย็นไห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 นขุดตู้เย็นใหม่ได้ไหมฮะ
ไม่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 
เสียงมันแบะแบะอย่างงี้เฮ้ยแต่มันใส่ของได้นะตู้เย็นอันนี้อ่ะ
เสียง ไหน
ใช่เหรอเฮ้ยใส่ได้จริง
ไหนๆ ๆ เปิด
ใช่
เนี่ยนายขโมยอะไรก็ได้แล้วอย่างเงี้
เออว่ะ
เฮ้ย
ยนายต้องเอานี้แล้วนะ
เออถึงเวลาที่เราอุบอิบแล้วเนี่ย
เนี่ยเวลาขโมยของก็ใส่ใส่ตู้เย็นได้แล้ว
ของใส่ยัดใส่ตู้เย็นหมดเลย
แล้วก็กระจกสวยๆ
แล้วถ้ามีดหยิบมีดได้ไหม?
ฮะ
อ๋อ ค่ะ กระจกอันเนี้ยเห็นอยู่ในห้องน้ำฝั่งขวา
อุ้ย
ไปหยิบได้
ใช่เห็นอยู่
เออเออเราเราไม่เอาดีกว่าเราไปจี้เอาไปจิก
ฉันจะถามคำถาม และจะต้องตอบคำถามให้ได้ภายในเจ็ดวิ และถ้าตอบซ้ำกับคนอื่น ก็จะโดนยิง
น่า
เฮ้ย
กลัว
เฮ้ย
อันนี้เป็นปืนของเล่นปะฮะ
โหดร้ายไปปะ
อยากลองปะล่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
<laughs> โอเคโอเค
โอ้โห ไม่น่าของเล่นแล้วมั้งเนี่ย
ทำไมวันนี้เข้ามาโหดจังอะ
นั่นดิ
นั่นน่ะสิ
จริงค่ะ
<laughs>
เขาแค้นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะแค้นจากที่เราขโมยของเขาแหละ
ข้อที่หนึ่ง จงพูดชื่อประเทศที่มีออ่าง
โอ้
เริ่มที่ใครก่อน
ประเทศ
ไม่ อันนี้ อันนี้
โอ้โ
อเมริกา
เริ่ม
ห
<laughs>
อัมสเตอร์ดัม
อันนี้เริ่มที่ใครก่อนไม่ไม่รู้อะค่ะ
แล้วเริ่มที่ใครเนี่ย
ไม่ต้อง
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ว่าเริ่มที่ใคร
พูดออก อ๋ออันนี้ยกตัวอย่างใช่ไหมคะ
อะ ค่ะ
โอ้โห
ต้องทุกคนต้องรีบพูดออกมาเลย แล้วถ้าหมดเวลาฉันจะไล่ยิงประมาณสิบนัด
เอา ไม่
และถ้าสามารถหลบได้ก็คือหลบไป
ไม่ไม่ทีละคนเหรอ
งั้นเลย
อ๋อ
ไม่ค่ะ
โอ้
แล้วถ้าพูดผิดพูดถูกอ่ะแล้วจะรู้ได้
อาคือถ้าพูด ถ้างั้นพูดออกไปมันก็ซ้ำกับเพื่อน
ก็พูดผิดก็โดนยิง
ยังไงอ่ะ
วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นอะวันนี้คือเขาเขาเอาระบายอารมณ์อะ
สิคะ
เออ
อ๋อ
เขาระบายอารมณ์อะเราทำใจเลยเรารีบๆตอบแล้วเราก็รีบๆหนี
นั่นน่ะสิ
โอเค
เออพิมพ์คำสั่งโหมดก็อดได้ไหม
งั้นจะเริ่มข้อที่หนึ่งจริงๆแล้วนะคะ
ว่าสำแน่ ค่ะ <chuckles>
จงพูดชื่อประเทศ ที่มี นอหนูนำหน้า
เนปาล
ไนจีเรีย
โอ้โห น
นคร นครสวรรค์ ค่ะ
เจอได้หนึ่ง
อ้ายอะไรอ่ะ
ำโอ้โหโอ้นัดเดียวเลย
สอง
นัดเดียวจอดเลยเฮ้ย
สาม
ฉัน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 ทายถูกฉันทายถูก
สี่ ห้า หก
เออ
เจ็ด
แม็กหมด
แปด
โหดไปเปล่า
โคตรเถื่อนอ่ะ
โอ้
นายตอบถูกเลยไม่หลบแล้ว
โอ้หลบอะไรก็หลบเหลวมันหลบหลังอะไอ้โฟสอะ
<laughs>
ก็บอกแล้วว่านครสวรรค์ค่ะ
โอ้โหไหน ไหน คือคือนัดเดียวจอดเลยเหรอ
ตกลงใครได้คะแนนบ้างครับ
อืม
มีไว้กับแม็กค่ะ มังรอดใช่ไหมเมื่อกี้
เอาแล้วผมอ่ะ
มังมันไม่ได้ตอบ
ใช่ผมรอดผมรอด
เออแล้วมันก็ไม่โดนยิงด้วยมีฉันโดนยิงคน
ผมรอด
ไอ้
ใช่
เดียว
มังก็โดนยิง
ผมไม่โดนยิงจริง
งั้น
ใช่เหรอฉันไส้แตกเลย
งั้นไว้กับแม็กได้รางวัลไปนะคะเอ้ยได้คะแนนไปนะคะ
โอ้ยได้รางวัลเลยเย้
ๆเอาแล้วผมอ่ะ
ยัง เองไม่ได้อยู่แล้วอย่ามาพูดเยอะ
เออ
คำถามต่อไป จงพูดชื่อประเทศที่มีสามพยางค์เริ่มค่ะ
เม็กซิโก
สิงคโปร์
มองโกเลีย
กัมพูชาค่ะ
หลอดแล้วเว้ย
<chuckles>
หลอดเว้ย
เดี๋ยวนะมังพูดว่าเลยนะ
สิงคโปร์
โอเค
โอ้ย
เขาไม่ทันนะน่าเขาไม่ทันนะน่า
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
จงพูดชื่อจังหวัดที่มีคำว่าบุรี
บุรีรัมย์
สิงห์บุรี
สุพรรณบุรี <laughs>
เอ้ยหนีไปไหนมิวนี่อยู่แค่นี้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โหดมากเลย
ไม่แล้วคือห้องนั้น ห้องนั้นเป็นห้องแม็ก
มือเขาแค้น
ห้องนั้นเป็นห้องแม็ก
กลัวปืนนึกไม่ออกเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ราชบุรี
เออไม่ทันแล้ว
โอ้โหเร็วมากอ่ะ
คนที่ได้รับคะแนนไปมีโฟร์มีมังมีแม็กนะคะ
น่ากลัวมากอันนี้น่ากลัวมาก
นะ
จงพูดชื่อผลไม้ที่มีสีเหลืองเริ่ม
กล้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่พูดพร้อมกัน
เอาพูดซ้
มะม่วง
เฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไร
เออ
มะละกอเหลืองค่ะมะละกอสีเหลือง
ฮะ
เฮ้ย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 ครบแล้วครบ
<chuckles>
อ้า
แล้ว
โอ้
ครบแล้ว
อุ้ย
ำรอดไป
<chuckles>
รอดไป
เฮ้ย
คำถามต่อไป
โอ้ยเกมก็จะหลุดหลุด
จงพูดชื่ออาหารที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่
ไก่ย่าง
กะเพราไก่
กิมจิ
กะเพราหมู
ไม่ทันแล้วไอ้หนุ่ม
<laughs> กะเดียว กะเดียวก็
โอ้โห
<laughs> โคตรเถื่อนเลยวันเนี้ย
คิดไม่ออก
มันกดดัน
วันนี้เขาโกรธเขาเขาโกรธอะไร
มันเร็วมาก โอ้
ปกติ
มานายไปทำอะไรให้เขาโกรธเนี่ย
โห ยังไม่ทันวิ่งเลยอะ
เกมเป็นเกมตายแล้วเนี่ย
คำถามต่อไป จงวิ่งไปอยู่ที่มุมขวาห้องค่ะ
ขวาใคร
ขอใคร
ขวาใคร
ขวาใครมาเนี่ย
ขวาฉัน
ขวาใคร
นั่นหนึ่ง
อาจารย์
ขวาฉัน
เฮ้ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา แล้วทำไมโยนน่ะ
อ้าว
เอา
เฮ้ยรอดเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
อย่างนี้เลยเหรอ
เป็นรูหมดแล้วเนี่ย
พื้นพังหมดแล้วครับ
ขอถามหน่อยค่ะว่าอย่างนี้เลยเหรอคะ <chuckles> เลือดฉันเหลือครึ่งเดียว
เฮ้ยได้ทิกแล้วไปหลบไปอยู่หลังเพื่อนดีที่สุดแล้ว
จงพูดชื่อเทศกาลของประเทศไทย
ลอย
สงกรานต์
ซิ
กระทง
กินเจก็กินค่ะประเทศไทยเข้าพรรษาก็ได้
หนีให้ทันเจ็ดวิ แค่สามวิก็รอดไม่รอดนะแก
โอ้ดู
ทำไมตอนนั้นผมวิ่งหลบได้ทำไมตอนนี้วิ่งหลบไม่ได้โอ้โห
เป็นแล้วของในตัวมังดูดิ
อืม
นี่ไงฉันได้เก็บของคืนแล้วเป็นไงล่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพวกนี้
นี่เป็นแผนการเหรอแผนการเอาของในตัวคืนเหรอแต่โทษทีนะไม่ได้อยู่ในตัว
ใช่โทษทีไม่ได้อยู่ในตัวเหมือนกันนะ
จงบอกชื่อ monster ใน Minecraft มาหนึ่งชื่อ
Creeper
Creeper
Skeleton
Monster เหรอคะไอ้นั่นไงไอ้เปรตอะเปรต
อุ้ยลืมนับเวลา
เปรตดำค่ะ
เอา
ชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรคะเดี๋ยวนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
Enderman ค่ะ Enderman ค่ะ เอาแล้วมีคนนึงไม่ตอบหรือเปล่าคะหายไปไหน
Creeper สองตัวหรือเปล่าอ่ะ
ผมตอบแล้ว
ผมตอบก่อน
Creeper สองตัว
แล้วผมตอบซอมบี้ไปด้วยเมื่อกี้ผมตอบซอมบี้ไปแล้วเดี๋ยว
ผมตอบแล้ว เอ้าผมก็ตอบผมตอบก่อนนี่ผมตอบเนี่ย creeper มันอยู่บนเสื้อผมอะไม่ยุติธรรมเลยนะ
ผมตอบซอมบี้ไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วยิงทำไม
เปลี่ยนไม่ทันค่ะ คุณพูดตอบซ้ำไปแล้วค่ะ
เขาพูดซ้ำผมผมพูดก่อน
นี่แม็กก็พูดซ้ำผมผมก็พูดก่อน
อุ้ยโอ้โหดูดิหัวเราะอะน่ากลัวมาก
คำถามต่อไปจงพูดดอกไม้หนึ่งชื่อ
ฮะ
ลีลาวดี
เดซี่
กุหลาบ
ทานตะวัน
อ่า
เฮ้ย
เอางี้ใช่ไหมต้องงี้ใช่ไหมต้องแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คำถามต่อไป
มะละกอ
จงพูดชื่ออาวุธใน Minecraft มาหนึ่งชื่อ
ธนู
ค้อน
ดาบ
ดาบ
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
หนึ่งนี่นี่
ไอ้บอมพูดเมื่อกี้เองอ่ะ
ไอ้มันพูดเด้อ
เอ้ยแล้วโฟนมาพูดทำไมโอ้ยดูดูเป็นไงดูได้ชูเชิญโฟน
ตีกันเลยตีกันเลย
เราไม่ตีหรอกเรารักกัน
ใช่ค่ะ
จงพูดชื่อเพื่อนในกลุ่มนี้ห้ามซ้ำ
แม็ก
ยกเว้นตัวเอง
แม็ก
พี่ไว้
ผมพูดแม็กผมพูดแม็กก่อนนะผมพูดแม็กก่อนนะ
นี่
ผมพูดก่อนไม่ใช่เหรอผมก็พูด
ไว้พูดก่อนอย่า
มัน delay นะโอ้โหมัน delay มัน delay ระบบมัน delay มากนะแล้วทำไมต้องคิดชื่อแม็กเหมือนกันด้วยอ่ะโอ้โหมันคิดว่าช่วยเพื่อนสีนะก็ฮอสมานังคู่
จงพูดชื่อตัวเลขห้ามซ้ำค่ะ
สาม
สี่
ร้อยสอง
อ่า
ไม่ซ้ำแน่นอน ไม่ซ้ำแน่นอนไปไปไกลเลยอะ
จงเต้นห้ามซ้ำกับเพื่อน
โจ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 
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่สี่ห้า
โจโจ โจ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 
โอเค โอเค
เหนื่อยพอเลย
มันจะมีใครซ้ำ
มีแดบด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
เกือบแล้วดีนะเตรียมท่าไว้
คำถามต่อไป จงพูดชื่อตัวการ์ตูนที่เป็นสัตว์ค่ะ
โดเรมอน
ปิกาจู
อ่า squatter เซนิกามิ
สไปเดอร์แมน
เอาก็พูดใหม่แล้วพูดใหม่แล้ว
ไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์พูดใหม่
อย่ามาอยู่หลังฉันอย่ามาอยู่ฉันอย่ามาอยู่หลังฉัน
เขาบอกว่ากติกาก็คือห้ามพูดซ้ำค่ะพูดซ้ำกับจบ
โอ้
คำถามต่อไป จงพูดสีอะไรก็ได้ห้ามซ้ำกับเพื่อนเริ่มค่ะ
ม่วง
สีลุง
ขาว
คำถามต่อไปอะไรเอ่ยสองขา
ไก่
ผมไง
เป็ด
เนี่ยผมยืนสองขาอยู่เนี่ย
โฟนโฟน
ครบแล้วค่ะครบสิบแล้ว
เอ้ยอย่ามายิงโดนลูกหลง
แล้วคนอื่นจะหนีทำไมล่ะ
เอาก็หนีเพื่อโดนลูกหลงไงโดนมาหลายรอบแล้ว
เฮ้ย เผื่อมันหลบด้านหลัง
อะไรเอ่ยมีสี่ขา
แมงมุม
แมว
หมา
หมา
เอา
ไม่ใช่
เออเออแมงมุมบ้านไหนสีขา แมงมุมมีแปดขาขยุ้มหลังคาหมากระทุบก้นเคยได้ยินตรง
แมงแมงมุม
ฉีกไงตอบ
โทษทีโทษทีในหัวมันเกลียดอยู่ตัวเดียวเลยอะพูดก่อนเลย
มันฉีกเกิน
จงพูดชื่อผลไม้ที่มีสีแดงค่ะ
แอปเปิ้ล
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
โอ้โห
เอายิงหนูทำไม
โอ้โหโฟนก็ตาย
เอ้ยหนูหนูหนูตอบถูกนะคะหนูตอบถูกนะคะ
แปดเก้าสิบ
เอ้ยรอดรอด
รอดได้ยังไง
โฟนตอบถูกเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
ส้มโอสีแดง
อะไร
นะคะส้มโอแดง
ตายกันหมด
ไม่มีไม่เห็นส้มโอแดงไม่เคยเห็น
มีส้มโอที่ข้างใน
ไม่มีไม่มีมีแต่ข้างในข้างนอกสีเขียว
อ่ะก็ข้างใน
เขียว
หนูตุยค่ะแต่หนูตอบถูกนะคะ
แม็กน่าจะบอกไม่ตาย
โฟนตอบว่าอะไรนะคะ
ส้มโอแดงค่ะ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ
เอ่อส้มโอแดงข้างนอกสีแดงจริงค่ะ
อ๋อ
ฮะ
จากเวียดนามค่ะ
นี่เราตอบแล้วก็ได้หรือเปล่า เราตอบแล้วก็ได้เราแบบดับแปลงสายพันธุ์
เราเราบอกเราเราบอกไป search เอาไป search เอา
งั้นผู้ชนะก็คือมังกับไว้นะคะ
อ้าวเออไม่ได้เหรอคะ
เออโฟร์ด้วยค่ะ
ค่ะเย้
คำถามรองสุดท้ายแล้วนะคะ
ว้าย
จงพูดชื่อขนมไทยค่ะ
ตูมตาม
สามชั้น
ตาลขนมตาล
ต้องหยิบต้องหยอด
สามชั้นคืออะไรอ่ะ
ขนมสามชั้นไง
เขาเรียกว่าขนมชั้น
ไป search ไป search
ไม่ขนมสามชั้นมันสามชั้นจริง
ๆถ้าไม่มีโดน
ผมเรียกขนมสามชั้น
ชั้นไม่เหรอ
เออ
บ้านผมเรียกขนมสามชั้น
ไม่ไม่ไม่
มีสามชั้น
ไม่ไม่นะ
ล่างชั้นบน
ก่อนเรียกขนมอะไรกัน
เอาละเขา search ละเขา search ละเขา search ละ
ไม่
จริง
โฟนเรียกขนมอะไร
อ้าวพิมพ์พิมพ์ขนมสามชั้นเราเจอรูปขนมนั้นปะก็เจอ
แต่มันไม่ได้มีสามชั้นอะ
บ้านผมเรียกอย่าง
เขาเรียกขนม
ขนมสามชั้น
เขาเรียกขนมชั้น
เขาเรียกขนมชั้นครับ
บ้านผมเรียกขนมสามชั้นก็มันเป็นบ้านผมอะบ้านผมก็เรียกขนมสามชั้นไม่ใช่เหรอ ลงไม่เคยได้เลย
ทำไมวันนี้สะใจได้เห็นเพื่อนโดนยิงวะ
อุตส่าห์แถไปโอ้จริงจะโดนดิ
คำถามสุดท้ายจงออกเสียงสัตว์มาหนึ่งสัตว์ ห้ามซ้ำ
อูดอูดอูด
เริ่ม
ห้อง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 อบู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 
แต่ขออนุญาตรวมรวมคะแนนสักครู่ค่ะ
โอ๊ย คือตอนนี้คนที่มีสติไม่ใช่แค่พวกเรานะเขาต้องมีสติด้วยนะตอนนี้ อุ้ย
ก็ว่าอยู่เอากลวยมากั้นแต่แรกทำไม
ฮะ
แม็กถืออะไรตีไก่เมื่อกี้
ขนไก่
เฮ้ยกลวยกลวยน่าสนใจนะเว้ยคนละอันไหม
รออะไรเขานับคะแนนอยู่ก็ต้องได้อยู่
เออเอาดิเอาดิเอาดิ ไปไปนิ่ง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 ไว้นิ่งไว้
มังอยากได้ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยใส่หมวกได้ด้วยเหรอ บอกว่ามังมังมาไปก๊อปปี้มาให้อ่ะฟดฟดมังมันไปมังไปหาร้านมาแล้วร้านเขานี่ให้ก๊อปปี้เพิ่มให้
ฉันจะทำการยิงคนที่แพ้ก่อนเลยละกัน
ยิงอีกแล้วยิง
เลยเหรอยิงเลยเหรอ
วันในการชำระแค้นล้วนๆเลย
แล้วพวกนายมีหมวกได้ยังไงเนี่ย
ก็มังมังทำมาให้มังทำมาให้
หมวกผมไง
จริง
คนที่แพ้ก็คือ
นี่ไง จริงๆด้วย
เหมือนเกม เหมือนเกมตายอ่ะ
แล้วของฉันเยอะซะด้วย
เกมอย่างโหดอ่ะ
ทำไมกลวย
เหมือนในหนังเลยอ่ะเหมือนในรายการเลยอ่ะตายอ่ะ
ว่ากระกุยเกม
กรุณาเลือกสิ่งของบนนี้ค่ะ
ดิฉันแบบ
คุณสามคน
อยากได้กระจกอะค่ะแบบสาวๆอะ
ฉันก็อยากได้ตู้เย็นแต่ฉันมีแล้วดิแต่ตู้เย็นฉันมันเก็บของไม่ได้มันตั้งโชว์เฉย
อัปเกรดได้นะคะ
อุ้ยอัปเกรดได้ด้วย
ตู้เย็นก็ได้
สภาพตู้เย็นมันเหมือนเปราะบางมาก
อยากได้กระจก
เอามีดแล้วกัน
กระจกได้ไหม
จกฉันเอากระจก
ตู้เย็นแล้วกันนะตู้เย็นเสียงมันแบบโอ้ ตีนายด้วยตู้เย็น
นั่นแหละ
ตู้เย็นเบลเลอร์เบอร์เทอร์
ขอบคุณค่ะ
ขอหน่อยครับ
ไปขโมยอะไรมา
ขอมีดนะครับ
ไม่ได้ขโมยอะไรเลยในตัวผมไม่มีจริงๆผมบริสุทธิ์ใจ
อยู่ในตัว
มีดเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันตีแล้วมันไม่เข้าตัวครับ
แล้วมันไปเข้าใคร
อ้าว
ไม่มีในตัวผมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าถ้ายิงผมถ้ายิงผมแล้วไม่มีแล้วผมขอของได้ปะอ่ะ
ได้
อันนี้ก็อ่ะอ่ะอ่ะโอเคผมได้ของมา ตามสัญญา
ใช่ตามสัญญาได้ไม่กวาดไป
โอเค
เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกง
เอาผมออกไป ผมไม่อยากอยู่แล้ว ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
มีดผมล่ะ แต่นี่คือเจ้าของอพาร์ตเมนต์ไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าจริงหรือโกหก พอแรกๆมานี่โปรยเลยอะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยช่วงหลังมานี่งกมากแล้วอะ
ในมือเขาคืออะไร
หนูก็ยังไม่ได้มีดเลยค่ะ
อยากได้ปะล่ะ
ไม่เนียน
เฮ้ย กล้องของส่วนตัว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไร
โดนยิงนะน่าโดนยิงนะน่าเขาถือปืนเลย
แค่ไปเอากลวยเองจริง
ๆไหนห้องนายอยู่ไหนในแมง
ไม่สังเกตเหรอว่ามันโล่ง
โดนแล้ว
ใช่
ห้องนั้น
เขาเขาไม่รู้หรอก อะไรครับห้องนั้นเลยครับ เขาจะกวาดอะไรไปนะ ลุ้นจังเลยลุ้นจังเลย
อย่างเดียวนะ
ถ้าเอาเตียงนอนไปก็จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ยังไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดกันเลย เฮ้ยเอามา
เข้าตัวไปแล้ว
เหลี่ยมอีกแล้ว
เข้าตัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปดีกว่าวะ
ไม่มี
ในห้องมีสงคราม
ไม่มี ไม่มีจริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่มี
แวบ
เฮ้ยมันเห็นเก้าอี้แวบๆนะ
ให้ไปแล้วนะ
เตียงก็ไม่มีแล้วจะนอนยังไงเนี่ยนอนพื้นอีกโอ้โห
นี่ไงก็นอนนี่ไงลงไง ลงนี่ไง นอนในโรง
นอนในเตียงเด็กไงเตียงเด็กนุ่มกว่า
นอนไม่ได้ตัว
กระจกค่ะกระจกค่ะ
เอาไปแล้วไม่ต้องมาพูด
อ๋ออยู่นี่นี่เองของหาไม่เจอค่ะ
เดี๋ยวนี้เธอหัดเหลี่ยมนะ
ไม่ได้เหลี่ยมเลยค่ะเพิ่งเจอค่ะนี่สวยปะ
โอ้
ไม่เชื่อ
ห้องนี้ดูดีจัง
นั่นดิห้องนี้มันสวยจัง
ห้องนี้มันดูดีจัง
โอ้หน้าเราก็ใสเหมือนกันนะเนี่ย
คนที่เป็นคนดีอ่ะก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนนั่นแหละ
ทำคุกกี้ในห้องคน
ใครมันเอามาไว้ไม่รู้ไม่ใช่ของฉันค่ะเนี่ยไม่
โอ้ยแต่งหน้านี่เบี้ยวตายเลยเนี่ย
ไม่ไปดูห้องแม็กเลยอ่ะใส่แสงสว่างแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ ไฟดวงเดียวเองเจ้าของหอพัก มีดวงเดียวเองเหรอ
แปะแสงสว่าง
สู้เพื่อไฟอีกสองดวงนะ
เอาแปะตู้เย็นไปไหนเนี่ย
หามุมแป๊บนะ นี่มีเสื้อผ้าฉันวางอยู่วางไม่ได้
ขนาดเสื้อเชฟยังแงใจขึ้นอ่ะ
แปะตู้เย็นไปให้ดูดีไหมแปะตู้เย็นให้มันดูเหมือนบ้านร้างอ่ะใช่
ตรงตรงนี้ได้นะใกล้ๆไฟหน่อย
ใกล้ๆศพเลย
ง่าย เออเออ
หันทางไหนดีนะแต่มันขุดออกได้นี่ ทางนี้ดีกว่า
รอบหน้าเล่นให้ได้ไม่กว่านะ
เป็นกำลังใจ
ไม่ยิ้มไม่กวาดห้องแม็กให้ห้องมังมาเลย
นี่เอาไว้แช่ตู้เย็นเนี่ยได้ไก่มาเนี่ยเยี่ยมละ
แปลกๆมีคนขำแปลก
ๆเออขำอะไรอ่ะ
ไปดีกว่า
คุณไว้
ว่าไงครับ
คุณมาดูที่ห้องสิคะ
ไหนครับ เฮ้ย
ของพวกนี้หมายความว่า
ไม่ได้เอามา
โอ้
ใครเอามา
ไม่ได้มังมันถืออยู่แล้วมันก็มาตอนที่มันตายอ่ะ
อะไรผมเกี่ยวอะไรเนี่ย อะไรก็มังอะไรก็มังผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็มังมันถือมาตอนที่ยิงมันเตะตายอ่ะ
แต่โต๊ะเนี่ยคุณคุณนะ
ก็มังมันเอามาแล้วมันขำอะไรไม่รู้แห่ๆมาเก๊ก่อนออกไปอ่ะผมไม่ได้เอามาเลย
หนูขอเป็นพยานให้เพื่อนค่ะ
พยาธิอะไร
พยานพยาน
โอ้ยเสียวเลยเป็นพยาธิซะด้วย
ขออนุญาตตรวจห้องสักสองสามรอบนะ
เฮ้ยไอ้ฟังมันต้องทำอะไรแน่ๆเลยอะไปดูก่อน
ใช่ไหมมันชอบเอาอะไรมาใส่บ้านเราอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ล่าสุดก็เอาเก้าอี้แดงมาใส่เนี่ย
อยู่เฉยๆก็โดน
มันโดของห้องเราไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็จบคลิปไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามหอพักอลเวงกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตัวพุนหมดแล้ววันนี้